เสาอะไรถอนไม่ได้ เสาปูน ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์เพราะธนาคารปิด คนกวาดขยะกลัวอะไร กลัวคนทิ้งขยะ เอาผิดแล้วกลัวแม่มดแย่งไม้กวาดไปขี่ เพราะอะไรไม่ห่มจีวร พระขี้ร้อน ไม่ใช่พระประแดง พระอะไรไม่ห่มจีวร พระประแดง พระรามหนึ่งพระอะไรไม่ห่มจีวร พระราม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ใช่ พระราม11สร้างตอนไหนอะเมื่อวาน สะอะไรทำให้คนเจ็บ สะแก้ว ไม่ใช่ แล้วมันสะอะไรของเองวะ สตาร์แพลตินัม เมื่อวานเขานัดผมทำงานตอนเที่ยงนะครับ ผมเนี่ยกลับบ้านเลย แปลกจังทำไมล่ะครับ ก็ที่ประตูนะสิครับเขาเขียนว่าเลื่อนอะเลื่อนพ่องอะ
ผมไม่รู้ว่าการทิ้งเครดิตมันต้องพูดอะไรบ้าง แต่ว่าผมจะมาพูดแบบนี้ครั้งแรกเลย ก็คือเป็นการให้เครดิตแบบจริงๆ ครั้งแรกของผม งั้นผมก็ขอบอกว่าผมขอกราบขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมยืมคลิปของช่องนี้โดยไม่ได้รับอนุญาต แต่ว่าถ้าเจ้าของช่องมาเห็นคลิปนี้ คุณสามารถแล้วก็ดูถึงท้ายคลิปนี้ คุณก็สามารถบอกผมได้นะครับ เพราะผมจะทิ้งเครดิตไว้ให้คุณ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องของเขาไว้ในใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมต้องทำแบบนี้อีกเยอะเลยแหละ แล้วก็ผมขอบอกว่าถ้าคุณเจ้าของช่องนี้ไม่อนุญาตให้ผมเอาคลิปนี้มาลง คุณก็คอมเมนต์ในใต้คลิปผมได้ แต่ว่าถ้าคุณอนุญาตคุณก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะ คุณก็คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะว่าอนุญาต ถ้าคุณมาเห็นแล้วก็คอมเมนต์ว่าไม่อนุญาต ผมก็จะทำการลบคลิปทันทีแบบไม่รีรอบ่รอรี คุณไม่ต้องฟ้องอะไรผมหรอก เพราะว่าผมก็จะลบคลิปทันที หรือไม่คุณอาจจะโกรธแค้นผมมาตั้งแต่3ชั่วโคตรที่แล้วนั่นแหละถึงจะฟ้อง ล้อเล่นครับ อันนี้ล้อเล่นล้อเล่นใจเย็นครับ ใจเย็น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 เย็นครับพี่ ผมผิดไปแล้ว โอเค ผมก็ไม่ได้พูดอะไรหรอก แต่ผมจะทิ้งลิงก์ของเจ้าของช่องนี้ไว้ในใต้คลิปนะครับ นั่นแหละ แล้วก็ไปดูคลิปมุกตลกของเขากันได้เลย ผมชอบดูคลิปของเขามาก ผมติดตามเขามานานอยู่เหมือนกัน ผมชอบคลิปภาคอีสานมักนาวเขานะ สวนมักนาว <laughs> โอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ช่องนี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ โชคดีทุกคน